ลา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 วันนี้เรามาพบกับเจ้ามินเนี่ยนค่ะโว้ มินเนี่ยนมาขับรถจ้า วู้บุญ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  โอ้ อย่างซิ่งเลยมินเนี่ยน มินเนี่ยนขับรถมาเจออะไรเนี่ยมาเจอสัตว์ไงเหล่าสัตว์มากมายเลย elephant ช้าง Ladybug เต่าทองไงจ้าน้องๆ ปีกาปีกา ปิกาจูนั่นเอง cow วัว ว้าวอันนั้นก็ zebra ม้าลายม้าลายมันร้องยังไง โอ้ กับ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  โอ้โอ้นั่นมีเจ้าไดโนเสาร์หุ่นยนต์เอง ว้าว โอ้ยมันจะปล่อยลำแสงเลเซอร์มาไหมเนี่ย โอ้ยนั่นของเล่นเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ลิงก็มา monkey โอ้ยตีลังกาไปมาเลย อีกสักตัวดีกว่า rabbit กระต่าย bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะฝากเพื่อนกดติดตามมาด้วยจ้า bye bye โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย